และในวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ พวกเรากำลังเดินทางไปที่อำเภอแม่วาง กับเส้นทางที่แสนจะคดเคี้ยวสู่ยอดดอย เพื่อไปชมโบสถ์ไม้สักอันสวยงาม และกราบพระแกะสลักจากไม้องค์ใหญ่ที่สุด และที่นี่คือ วัดหลวงขุนวิน
เป็นรถของชุมชนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะฮะคันนี้เราเหมาเท่าไหร่นะ800ไปเราไปลุยกันเลย
แต่คุณยายให้ยอมให้โต
นี่นะครับ
กินแต่
แก๊งเรานะครับแก๊งเรานะครับ ระหว่างทางมีปางช้างเต็มไปหมดเลย
ลูกมันน่ะ
อันนี้คือช้างที่เราเห็นไว้เมื่อกี้
เว้ย โอ้ยเอาละครับเริ่มจะถึงทางแบบ ขรุขระแล้วนะทุกคนค่อนข้างจะชันเหมือนกัน เราก็จะขับรถผ่านชุมชนหน่อยนะครับ
ขยี้ขยี้นี่ แล้วก็ดม อ่ะ ถือดมก็ได้อ่ะ มันทำ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวนะ
มาถึงจุดพักรถที่2ก็จะมีน้องๆมาขายดอกไม้นะฮะทุกคนก็
ครับ
บูชาขึ้นไปด้านบนไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
โอเคนี่ครับมีชาวบ้านมาขายดอกไม้นะทุกคน
เห็ดหอบก็มีนะ
เห็ดหอบ
ครับ ออกมาเมื่อกี้เลยออกจากป่ามาเมื่อกี้เลยครับ
มีกี่ชุด
นี่ฮะเรามาจุดพักแล้วตอนนี้คือทางขึ้นที่จะเริ่มชันแล้วก็ ไม่ได้ลาดปูนเหมือนข้างล่างเลยนะทุกคนเส้นทางอันตรายนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็คงจะต้องใช้ skill ในการขับพอสมควรนะฮะเพราะโอ้ ชันมากอ่ะดูจากในกล้องอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะฮะแต่คือมองด้วยสายตานี่คือรู้เลยว่ามันชันมากนะฮะทุกคน นี่นะครับคุณยายนะครับผู้ร่วมทริปของเรานะครับ
ค่อยๆขึ้นไปนะป่า
นี่นะฮะไม้ มีชาวบ้านมาขายของเลยนะทุกคน
อกนี่หนังทางเลยเนาะเมียหนังปิ้นใต้หรอก รถไหลเรือนี่กับเมียไปก่อนเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาที่ก่อนแม่อิมพี่อิมมี่ไว้ลูก
ที่ไหวไหมเนี่ย
จับไว้
หัวไหมเวียนหัวไหม จับ
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่ง
เบิร์มันว่าละอ่อนเนี่ย นั่งหน้าระมัดระวัง อาจจะไม่เอา จริงไหม
ถนนหนทางนะครับ นี่ครับเนินรับแขกเลยฮะนี้โค้งหักศอกชัน นี่นะมีเอนดูโรนะโหเจ๋งเลยอ่ะ
คนนี้เท่มากเลย มันเหมือนอันนั้นเลยอะอะไรนะพ่อหนังอันนั้นอะ
พ่ออย่าง
โรดอ๋อ
แม็ก
ว้าว
โอ้
รถเสีย
โอ้โห จังหวัดอะไรอ่านซิ
ลพบุรี
โอ้ยเขามาไกล อ๋อ นี่ชี้นี่นั่งดี
เนี่ยเราก็มาถึง นะวัดขุนวิน นะฮะ วัดหลวงขุนวิน ขี่รถเก๋งก็ขึ้นมาได้นะฮะแต่ต้องใช้ความระมัดระวัง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงนะครับ วัดหลวงขุนวินนะฮะ บรรยากาศในวัดก็ เหมือนอยู่ในป่าดิบชื้นนะฮะทุกคนนะฮะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมานะฮะ ดูพื้นดิ พื้นแบบ เป็นตะไคร่เป็นมอสเลยทุกคน เดี๋ยวเรา พาไปชมนะฮะบรรยากาศในวัดกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปถวายน้ำดื่มให้กับพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่นี่กันก่อนนะครับ น่าจะเป็นกุฏิไม้สักเก่านะฮะทรงแบบโบราณในยุค เก่าๆเลยนะฮะ
ลานกว้างมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ เป็นไม้สักทั้งหลังนะฮะ รูปแบบก็แบบ โบราณดูบนหลังคาเนี่ยฮะ เป็นเกล็ดไม้เลยนะฮะทำเป็น แทนกระเบื้องนะฮะ ก็คงบนนี้คงจะชื้นน่าดูเพราะแบบ มีทั้ง เฟิร์นมีทั้ง กล้วยไม้ งอกอยู่บนนั้นนะฮะ อันนี้เป็นกุฏิสงฆ์นะฮะ นี่นะครับ วัดหลวงขุนวินนะฮะมี QR code นะฮะสำหรับคนอยากจะหาข้อมูลหรือติดต่อมาทางวัดนะครับ เป็นเพจศูนย์ท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถวายน้ำดื่มกันนะฮะ วันนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะนอกจากจะเป็นโซลาร์เซลล์ นะฮะวันนี้เราก็รวมญาติกันมาถวายน้ำดื่มนะฮะวัดใจนะครับให้กับพระภิกษุที่จำวัดอยู่ที่นี่นะฮะ สาธุทุกคนนะครับถวายร่วมบุญกันนะครับ อันนี้ฮะเราก็ถวายกันเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมวัดกันนะ ทุกคนไปเลย ห้องน้ำก็ค่อนข้างดีนะเนี่ย ครับ
ในป่านี่ดี
บนนี้มีห้องน้ำแบบนี้ถือว่าห้องน้ำดีมากครับ ทุกคนดูดิห้องน้ำบนวัดสะอาดนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ใช้ได้เลยครับ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดเลยเป็นชักโครกหมดเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้นะครับจากนักท่องเที่ยวก็กลายเป็นผู้ประสบภัยนะฮะฝนตกหนักมาก
แล้วอยู่ไหนไม่อยู่
อยู่บนดอยอ่ะ
ห้องน้ำ
แล้วตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
แต่ห้องน้ำแบบสะอาด
ห้องน้ำสะอาดอยู่ได้ไม่มีกลิ่นเลย ใครมาทำบุญวันนี้มาปฏิบัติธรรมก็สะดวกสบายมากเลยเรื่องห้องน้ำนะฮะบอกเลย ไปเราไปลุยกันต่อนะฮะทุกคนฝนเริ่มซาลงแล้ว ครับเราพาไปชมด้านบนนะครับโบสถ์ไม้สักเก่านะครับทุกคน นี่นะครับภายในพระอุโบสถหรือวิหารนะฮะซึ่งเป็น ไม้สักเก่านะฮะมีพระประธานนะฮะ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็น แกะสลักจากไม้หรือปูนนะฮะแต่ฐานก็ ติด กระจกสีนะฮะทุกคน นี่ก็มีรูปหล่อแต่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะฮะ ซึ่งค่อนข้างจะเก่าโบราณอยู่นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดู อีกหนึ่งประตูที่เดินลอดออกมานะฮะ ข้างๆกัน นี่ครับ อ๋อก็จะเป็นอีกหนึ่งศาลานะฮะ ครับ น่าจะเป็น พระพุทธรูปที่แกะจากไม้สัก ก็เป็นปางออกทางเหนือเหนือนะฮะทุกคน ก็จะมีพวกหนังสือ คัมภีร์ต่างๆนะฮะ แล้วก็มี ป้าย ประวัติ พระธาตุวัดหลวงขุนวินนะฮะ เราเดินไปดูอีกนะครับว่า ด้านหลังพระอุโบสถนี้จะมีอะไรอีกนะฮะทุกคน ที่นี้ก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลยฮะ ตรงนี้เรียกว่าโบสถ์พระนอนนะฮะ เป็นไม้ มีท้าวเวสสุวรรณนะฮะ มีองค์ยักษ์ มีเทวดา ตนต่างๆนะที่ปกปักรักษาประตูอยู่นะฮะ มีท้าว วิรุฬหกด้วยนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ นี่ฮะเราวนมาข้างๆนะฮะ ด้านในนี้เป็นพระนอนนะฮะสวยมาก คาดว่าน่าจะแกะสลักจากไม้สักนะฮะทุกคนหรือไม้อะไรสักอย่าง ด้านในของ โบสถ์พระนอนนะฮะ เย็นสบายมากครับทุกคน เป็นไม้ทั้งองค์เลยนะฮะ พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานนะครับ สำหรับองค์จำลองก็ปิดทองได้นะฮะแต่องค์ใหญ่องค์จริงนั้นไม่อนุญาตให้ปิดทอง ฝั่งตรงข้ามนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง อุโบสถนะฮะเป็นพระยืนนะฮะองค์ใหญ่มากวัดนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวัดลับๆนะฮะที่อยู่ในเชียงใหม่นะฮะ เราเดินลงบันไดพญานาคนะครับ ขั้นบันไดทำเป็นเกล็ดนะฮะทำเป็นเหมือนเป็นเกล็ด ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัด จะเป็นเกล็ดต่างระดับ ครับนี่ครับสำหรับใครที่มาเชียงใหม่นะฮะแล้วอยากจะหาวัดที่ ไม่ค่อยมีคนขึ้นมากันเท่าไหร่ครับก็มาที่นี่ได้เลยนะฮะ อาจจะขึ้นยากสักหน่อยนะฮะแต่ถ้าจะให้แนะนำก็ ใช้บริการรถสองแถว นะฮะของชาวบ้านด้านล่างนะฮะค่าบริการประมาณ800 บาท600 บาทก็มีนะฮะ แล้วก็ขึ้นมา ครับแล้วก็ผมว่าคุ้มค่ากับการเดินทางนะครับทุกคน ไปได้เวลากลับลงไปหาของกินกันดีกว่า หิวแล้ว เด็กๆพร้อมไหมครับ
อ๋อ
ลุยเลยไหมหิวยังครับ หิวยัง
ยังอยู่แล้ว
เหรอ วันนี้สนุกไหมลูก สนุกนะ โอเค นี่นะครับ วัดแดงเชียงใหม่นะครับ แต่คนเชียงใหม่ยังเพิ่งเคยขึ้นมา
3 1 2
ที่ลองสอบถามพี่โชเฟอร์สองแถวบอกว่า ไม้ที่นำมาแกะสลักพระทั้งสององค์นะฮะมาจากต้นจำปีดงนะฮะน่าจะอายุเป็นพันปีมั้ง เพราะต้นหนึ่งนี่แกะได้สององค์เลยใหญ่มากอะครับ ในบรรยากาศ ตรงลานจอดรถนะฮะเรากำลังจะเดินทางลงกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันไปดูว่ามีอะไรกินนะครับ ครับ เดี๋ยว เจ้าถิ่นนะฮะจะพาไปกิน อาหารอร่อย ต่อนะครับทุกคนไปกันเลย